อ่าก็ขอเจริญสุขสวัสดีอ่าในตอนเช้าทุกคนทุกท่าน อ่าก็จะมาขยายความในเรื่องของสรีระสังขาร อ่าของครูบาอาจารย์ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะนะ <coughs> ที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นกระแส แล้วก็เกิด มีการ ด่าทอทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ยนะ เออที่ทำเป็นคลิปสั้นลงไป ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ สังขารเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์อะไรเนี่ยนะ มันทุกข์ยังคนเป็นอ่ะ <coughs> เออ นะเอามาจากมาขยายความหน่อย เออ สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า ญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั่วๆไปนะ ที่ไม่พอใจกับคำที่ โยมเบียร์เขา เขาไปเปรียบสรีระสังขารนั้น เปรียบเช่นหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อืมไม่พอใจนะ เขาก็ไม่อ่าแล้วก็ไม่ได้ แล้วก็โยมเบียร์ก็ออกมา บอกว่าเออ นี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยนะนะนะเออเขาก็เข้าใจใช่ไหมฝั่งที่ไม่ ฝั่งที่ไม่พอใจเขาก็เข้าใจว่าอ๋อเจตนาอย่างนี้อย่างนี้ นะ แต่เขาแต่ไอ้ที่ไม่พอใจคือไปเปรียบมาใช่ไหม ไปเปรียบใส่กับ หมาแมวนะ เออ อ่าผู้ที่ไม่พอใจอ่าฟังนะฟัง อืม เรื่องนี้เราก็ทำทำให้เราได้เห็นได้ว่าภูมิจิตภูมิธรรม ระหว่าง นักปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติธรรมหรือ หรือ เนี่ย คนบุญเนี่ย กับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ สภาวะจิตสภาวะธรรมมันแตกต่างกันนะเพราะว่าเขาไม่พอใจเพราะอะไร หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ ยังไปยึดอยู่กับสมมุตินะ ยังไปหลงอยู่กับสมมุติ อ่า หลงอยู่กับสมมุติไอ้นั่นหมาไอ้นั่นแมวไอ้นี่ศพไอ้นี่ ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยเออ ล้วนเป็นของสมมุติ นะ อืม สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน เออ ก็พระพุทธเจ้าก็สอนอยู่นี่นะ เออ อะไรเป็นหมาอะไรเป็นแมวล่ะ <laughs> ก็เราไปเรียกมันเป็นหมาเป็นแมวเอง <laughs> นะ หมาแมวมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะอืมถ้าไม่มีใครไปเรียกมันว่าหมาว่าแมวนะ มันเรามันสมมุติคำขึ้นมา อืมเราเห็นหมาเราจะไปเรียกมัน วัว เรียกมันยีราฟก็ได้ เออถ้าเราเข้าใจว่าเออตัวนั้นมันเป็นหมา นี่คือเจตนาในความเข้าใจ เออ อืม มา จะเรียกแคทเรียกด็อก มันก็เป็นคำที่สมมุติขึ้นมา นี่คือไปหลงอยู่ในคำสมมุติ เออ ไม่มองไปที่เจตนา เจตนาดีชั่วเป็นยังไงอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันไม่เคยปฏิบัติจิต แล้วมันก็ไม่เคย ไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมอ่ะ อืม <coughs> แล้วก็ศรัทธาหลงงมงาย อ่า ว่า อ่า อะไรมันถูกอะไรมันผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไปศรัทธาอะไรมั่วตัวนะ เออ โดยที่ไม่ ไม่เอาคำพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ไปเอาคำสั่งสอนของใคร ของครูบาอาจารย์เหรอ <laughs> คำของศาสดาไม่เอา เอาของคำของครูบาอาจารย์ เออ ไม่ใช่ว่าให้ดูหมิ่นครูบาอาจารย์นะ อันนี้ <coughs> อันนี้เดี๋ยวก็มา มาเข้าใจผิดอีก ไม่ใช่ว่าอาตมามาพูดไม่ให้ ไม่ให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่ใช่ นะ อืม อืม แยกเป็นเคสเคส แยกเป็นข้อข้อไป เออ ถ้าพระพุทธเจ้า เออ พระพุทธเจ้าพูดอย่าง ครูบาอาจารย์พูดอย่างจะเชื่อใครล่ะ อะ เชื่อศาสดาหรือเชื่อครูบาอาจารย์นะ อ่า อย่าลืมนะ อหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียน อ่า ที่ได้ไป ไปประหัตประหารชีวิตของผู้คนทั้งหลายแหล่เพื่อเอานิ้วมงนิ้วมือมาน่ะ อ่า ผู้เอานิ้วมือมาเป็นพวงมาลัย อหิงสกะ ที่แรกก็เป็นอหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนนี่นะ อ่า พอไปมาก็เป็นองคุลิมานเนี่ย <coughs> ก็เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะครูบาอาจารย์ไม่ใช่เหรอ อ่า ไปเชื่อครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่าเจ้าต้องไป นี่นะ ไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อืม อืม ไม่ขอใช้คำ อ่า <laughs> เนี่ย เดี๋ยวมันรุนแรงเกินไป จะต้องไปทำลายชีวิตคนอื่นแล้วกัน <laughs> ซอฟๆ เพื่อเอานิ้วมือมา เจ้าถึงจะบรรลุวิชาของข้าเนี่ย นะ อืม ก็เชื่ออาจารย์ ก็เลยไปทำอย่างนั้นนะ เกือบจะได้ฆ่าแม่ฆ่านี่แล้วมั้งไงใช่ไหม สุดท้ายก็มา มาพบกับตถาคต มาพบกับพระพุทธเจ้าเรา อืม องคุลิมาน อืม ก็ให้โยมพิจารณาเอา พระพุทธเจ้าพูดอีกอย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งจะเชื่อใครล่ะ อืม ทางไหนมันเป็นทางแห่งแสงสว่างก็พิจารณากันเอาเอง นะ อืม อืม สอง สอง คือ ผู้ที่ไม่ไม่เคยปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือปฏิบัติเนี่ยวิปัสสนา สมถะอะไรเนี่ย วิปัสสนากรรมฐานสมถะกรรมฐานอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่แนวทางปฏิบัติ การปฏิบัติที่บอกว่าคำว่าปฏิบัติปฏิบัติมันคือปฏิบัติอะไรวะ เออบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจเวลาพระท่านบอก มาเวลาพระท่านใช้คำว่าปฏิบัติท่านไม่อยาก ท่านอ่าใช้คำว่าปฏิบัตินี่ก็คือเข้าใจกันแล้วนะ เออในหมู่ของผู้ปฏิบัติถ้าผู้ไม่ผู้ไม่เคยปฏิบัติหรือไม่เคยทำบุญสุนทานเข้าวัดเข้าวาเลย ปฏิบัติคืออะไรวะ <laughs> ปฏิบัติอะไร <laughs> เออก็ลองมาปฏิบัติดูลองมาศึกษาดูจะเข้าใจนะ อ่าหัวข้อที่สองใช่ไหม อ่าที่เขาไม่เข้าอ่าที่เขาไม่พอใจ ไปเปรียบคำอ่าที่ไปเปรียบครูบาอาจารย์ สรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยนั่นน่ะ กับหมากับแมว หัวข้อที่สองคือ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติจะแยกกายกับจิตไม่ออก อะไรคือกายอะไรคือจิต นะ เออมันแยก กายกับจิตกับธรรมกายเวทนาจิตธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันยังแยกไม่ออกหรอก อาตมาก็ไม่ได้ว่าเป็นนักปฏิบัติ แบบว่าเก่งนะ แต่กูก็พอเข้าใจ <laughs> เออนะอืมเล่าให้ฟัง อืม คือ โยมโยมเบียร์เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเปรียบเปรียบเทียบอย่างนั้นใช่ไหมมันมันอ่า อ่าจากอะไรนะรายละเอียดก็ไปดูกันเอาเจตนาเขาอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าสมมุติเขาเปรียบ ซากซากศพของครูบาอาจารย์ กับหมากับแมวจริงๆอะถ้าเขาเปรียบอะถ้าเขาเปรียบจริงๆใช่ไหม มันก็แยกเป็นกาย เออถ้าเขาเปรียบจริงๆนะกรณีนี้สมมุติสมมุติ มันก็แยกเป็นแค่กาย ไม่ได้เปรียบใส่จิตนี่ เออ ซากศพมันเป็นแค่กาย อ่าไม่ได้ เปรียบซากศพหมาซากศพแมวเนี่ย เหมือนกับซากศพของครูบาอาจารย์ มันก็เหมือนซากศพไหมล่ะแต่ไม่ได้ไปเปรียบใส่ครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์ท่านเป็นจิตเข้าใจไหม เออแต่เปรียบใส่เปรียบใส่ซากศพของท่านใส่ซากศพที่มัน มันเป็นของที่ทิ้งแล้ว แต่ไม่ได้ไปเปรียบ กับครูบาอาจารย์ เข้าใจไหม เปรียบใส่กับศพแต่ไม่ได้เปรียบใส่ครูกับอาจารย์ พอเข้าใจไหม เออเพราะนั้น เปรียบเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ กายกับจิตอะไรเงี้ย เปรียบใส่กับกายกายนี้มันเป็นอะไรอ่ะ กายนี้มันเป็นของปฏิกูลของเหม็นเน่า เออ พระพุทธเจ้า พุทธสาวกครูบาอาจารย์ ท่านบอกกายนี้มันเป็นของเหม็นเน่า นะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนักปฏิบัติท่านจะมองเห็นกายนี้มันเป็นแค่ถังขยะ มันเป็นเศษเนื้อที่เน่าเหม็นแล้ว เออท่านอยากจะสละอยากจะละมัน จนเต็มแก่แล้วนะ แต่ก็แต่ก็ต้องอาศัยมันก่อน อ่าขบฉันพอได้มี ลมหายใจเพื่อปฏิบัติต่อไปก่อน อืม ท่านอยากจะละอยากอยากจะละอยากจะทิ้งมัน จะแย่อยู่แล้วเนี่ยไอ้ไอ้สังขารเนี่ยถ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติท่านจะมองอย่างนี้ และท่านจะไม่บอกให้ ลูกศิษย์ลูกหามาเก็บอะไรอย่างนี้หรอก มาเก็บไว้นะ เออ ครูบาอาจารย์บางองค์บางรูป บางท่าน เออท่านจะบอกไว้เลยอืม อย่าเอาไว้นานนะไปเผาทิ้งซะ ไอ้ของ ของบ่เป็นตาเอานี่เพื่อนว่าซากศพมันนะซากศพอ่า อ่า ไอ้ของ ไอ้เศษ เนื้อเน่าๆเศษเหม็นๆเนี่ย รีบเอาไปเผาทิ้งซะอย่าเอาไปไว้นานนะ ก็ดูเดี๋ยวเอามาไว้บอกซากศพอ่าซาก ซากศพเออสรีระสังขารของ ครูบาอาจารย์ไม่เน่าไม่เปื่อยเออมันไม่เน่าไม่เปื่อยจริง แต่ดูแล้วมันสวยมันงามไหมล่ะซากที่ซากของท่านที่แห้งกรังอย่างนั้นอ่ะ อ่าลองคิดไปถึงหัวอก ของผู้ที่เป็น เจ้าของของร่างนั้นน่ะท่านจะท่าน <laughs> ท่าน ท่าน ท่านอยากจะให้เอาร่างของท่านมาไว้อย่างนี้จริงๆหรือ ร่างที่มันไม่สวยไม่งามอย่างนี้ เออมองทีไรมันก็ไม่ใช่ ร่างที่สวยงามอ่ะเออถ้าว่าเป็นร่างที่ ที่ยังสดใหม่ เหมือนมีชีวิต เนื้อหนังยังนิ่มๆ ผิวพรรณยังออร่าผ่องใส เหมือนคนนอนหลับอย่างเงี้ย เออโอเคอย่างเงี้ยเอาไว้เอาไว้กราบเลยต้นนี้เป็นอัศจรรย์ยิ่งนักนะแต่ซากศพที่ไม่มันไม่เน่า ไม่เปื่อยใช่ไหมแต่มันแห้งกรังอย่างเงี้ย มัน อาตมาว่ามันเป็นที่อุจจาระมันยังไงอ่ะมัน มันดูไม่ดีอ่ะ ครูบาอาจารย์ท่านก็คงจะ เอ้ยไม่ไม่อยากให้คนอื่นมามองตัวเอง ในสภาพที่มันดูไม่ดีอย่างนี้หรอกถ้าว่าถ้าว่าเจ้าของ <laughs> คิดไปถึงหัวอกของเจ้าของคนเป็นร่างนะอืม แต่ก็มีนะครูบาบางท่านก็เขียนไว้บอกให้ลูกศิษย์ลูกหาเอา เอามาเก็บไว้นะฉันตายไปเนี่ยเอาอย่าเอาร่างฉันไปเผานะเอาก็เก็บเก็บไว้เอออันนั้นก็เรื่องของท่าน แต่ถ้าว่า ผู้ที่ศึกษามาแล้วท่านจะไม่ไม่สนใจกับร่างนี้ เออ เออลองคิดไปถึงเจ้าของของคนเป็นร่างท่านท่านก็คงจะไม่ได้สนใจใครจะมาเปรียบร่างท่านใส่กับอะไรอะไรอะไรเงี้ยอ่าคิดไปถึงเจ้าของร่างนะ เพราะร่างกายนี้ มันเป็นของปฏิกูลเป็นของเหม็นเน่าเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงเหลือเกินนะถ้าว่าปฏิบัติเข้าจริงๆนะ เออ มันไปยึดกับ ยึดกับตัวกับตนยึดกับร่างกับกายอย่างเงี้ย เออยังยึดอยู่ในตัวกูของกูอยู่ในตัวของครูบาอาจารย์ยึดอยู่กับครูบาอาจารย์ยึดอยู่กับ ซากศพอย่างนั้นนะ ฮะ <coughs> เนี่ยยังยึด <laughs> ไปยึดยังมีตัวกูของกูของมึงอยู่นะนะ นี่เขาเรียกว่าผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติพวก เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่เคยปฏิบัตินี้มีอะไรมากระทบนิดหน่อยมันจะไม่มัน มันก็จะไม่พอใจแล้วก็จะเกิดเป็นความโมโห อะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายก็ ทะเลาะวิวาทตีรันฟันแทงถึงกับทำร้าย ชีวิตกันก็มี มีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นก็เลยเปรียบเทียบได้เลยว่าผู้ปฏิบัติกับผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ย จิตมันจะคนละอย่างกันผู้ไม่ปฏิบัติมันก็มันก็ไม่มีความสุขอ่ะผู้ที่ปฏิบัติเออเขามองโลกในความเป็นจริงเออมันอย่างนี้มันเป็นจริงมันเป็นจริงเออมันก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นไปตามธรรม จะไปสนใจอะไรมันนะ นี่คือจิตของผู้ปฏิบัติ เออ เออ แค่รู้รู้ไปตามธรรม รู้ไปตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นอย่างนั้น แค่นั้นเอง เราอย่าไปยึดอะไรกับมันอ่ะ ก็มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออเวลามันยังเดินไปตลอดเลยมึงไปหยุดมันได้ไหมเวลา เออ จะไปบังคับอะไรมันได้ธรรมชาตินะ นี่มาแยก แยกอ่ามาขยายความให้ฟังเรื่องสรีระสังขาร ของครูบาอาจารย์ นะ อ่า และซากศพที่ ไม่เน่าใช่ไหมไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วมันแห้งๆอย่างนั้นอ่ะ ใครมองว่ามันเป็นอัศจรรย์ อาตมาอาตมา มองไม่ได้ว่าอาตมามองหรอกมันไม่ใช่เรื่องอัศมันไม่ใช่เรื่องของอัศจรรย์ มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยเอาเอาหลักการของวิทยาศาสตร์เข้ามาบวกด้วย อ่าจะได้เสริมสติปัญญา ส่วนมากร่างของ พระเกจิพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ไม่เน่าใช่ไหม อ่าข้อที่หนึ่งคือพระฉันมื้อเดียวหรือสองมื้อ อ่า อาหารที่อยู่ในกระเพาะเนี่ย มันไม่มี มันมีน้อย อ่า สองท่านแก่ก็กินข้าวบ่แสบฉันข้าวไม่ไม่ค่อยไม่ได้เยอะอ่าหรือก่อนที่ท่านจะ มรณภาพละสังขารไปท่านอาจจะป่วย ฉันข้าวไม่ได้ มันก็เลยไม่มีอาหาร เข้าไปเข้าสู่ร่างกาย อ่า พอร่างกาย มันชัตดาวน์อ่ะ ตายอ่ะ อืมมรณภาพไป มันก็ไม่มีอาหารอะไรที่จะมันจะไปทำให้ร่างกายมันบูด เข้าใจไหมนี่คือหลักการง่ายๆ เหมือนเอาถังขยะเปล่าๆไปวางไว้เนี่ย วางไว้มันก็ไม่เป็นอะไร มันเป็นถังขยะเปล่า แต่ถ้ามึงเอาถังขยะที่มันมีเศษอาหาร อยู่ในนั้นเอาไปวางไว้ ไม่กี่วันมันก็เน่า เพราะมันเน่าเพราะเศษอาหาร ร่างกายก็เหมือนกัน เปรียบใส่กับ อ่า ภาชนะที่บรรจุขยะเข้าไป บรรจุอาหารเข้าไป อ่า กินอาหารเยอะๆ ถ้าตายไปไม่กี่วันมันก็มันก็เน่ามันก็เหม็น เพราะมันมีเศษอาหารอยู่ในนี้ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว ร่างที่ไม่เน่า ไม่เปื่อย ก็เพราะอย่างเงี้ย อืม มันก็มันก็มันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันจะไม่เน่าไม่เปื่อย เพราะมันไม่มันไม่มีเหตุปัจจัยที่จะไปทำให้มันเน่า เข้าใจไหม อืม เพราะมันไม่มีอาหาร นี่คือหลักการง่ายๆเลย นะ อืม แค่นั้นเอง ไม่ได้มีว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ปาฏิหาริย์อะไรเลย เออ อันนี้ก็พูดมาก็ฟังเอานะ ฟัง ฟังใช้ปัญญาฟังเหมือนเดิม สุดโสสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา เออ บ้าว เออ ภาษากลางเรียกว่าวดุกดุย ภาษาอีสานเอิ้นเบ้าแม่ลูก เจริญพร